สวัสดีครับผม วันนี้จะมาดูพามาดูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ อาการที่ว่าสตาร์ทเครื่องติดแล้วเร่งแล้วใบมีดมันไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยว เราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ จะเร่งดูนะครับ ครับผม อันดับแรกก็เดี๋ยวจะถอด หัวเกียร์นี้มาดูก่อนนะครับ ให้ดูรูข้างในนั่นนะครับ รูตรงนี้นะครับ เราถอดออกมาแล้วให้เอานิ้วกดไว้นะครับ เอานิ้วกดไว้ เอานิ้วกดไว้แล้วเอามีด หมุนนะครับ ถ้ามันไม่หมุน ในมือเราเนี่ย ถ้ามันไม่หมุนตามใบมีดนะครับ ถ้าไม่หมุนตามใบมีดแสดงว่า เฟืองข้างในมันรูดแล้วนะครับ อืม นะ มันไม่หมุนตามมือเลยนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเนี่ย มันไม่หมุนตามมือ ไม่หมุนเลยนะครับ ขนาดดูอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่หมุนเลย ก็ ถ้าอยากได้ เร็วๆก็คือ ต้องเปลี่ยนชุดเนี้ยทั้งชุดนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ของใหม่นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเปลี่ยน ก็คือ แกนตัวเนี้ย เราต้องรู้ก่อนว่ามันมีกี่ฟันอ่าเดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ มันมีกี่ฟัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวเรามีเก้าฟันนะครับ แล้วอันดับที่สองก็ต้องดูว่า ปอกตัวเนี้ย มันกี่มิลอ่าตัวนี้เป็นยี่สิบ ยี่สิบดู ตัวนี้เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดใส่กับยี่สิบเก้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ถือตัวเนี้ย ไปซื้อเป็นตัวอย่างได้เลย มันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ อ่าทางร้านเขาจะรู้ว่าเป็นกี่ฟัน โอเค มันจะมีรู รูล็อกของมันนะครับเดี๋ยวให้หมุนหา หมุนหารูล็อกมันนะครับ อ่าเห็นไหมครับรูล็อกมันแล้วก็หาเหล็กแข็งๆนะครับ เสียบล็อกเอาไว้อ่าทีนี้ใบมีดก็จะขยับไม่ได้ อืมขยับไม่ได้แล้วก็มา เราก็ขันให้แน่น ใช้ผ้าจับใบมีดด้วยนะครับ เพราะว่าใบมีดมันคม แล้วก็ใส่จานได้เหมือนเดิมครับทีนี้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา มาลองดูกัน เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า อาการที่ว่า เวลาเร่งแล้ว ใบมีดไม่หมุนนะครับ ก็ สรุปได้ว่าเป็นหัวเกียร์เฟืองมันรูด โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ